ฉันได้เข้าใจ วันนี้ที่ฉันมีเธอ เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มานานเลยรู้ว่า วันนี้ ขอโทษนะฮะร้องไม่ค่อยเพราะนะฮะแต่มาจากใจครับ พร้อมทำทุกอย่าง ให้เรา อยู่กันแสนไกล ชีวิตที่มันยังเหลืออยู่ ลืม ให้คนหนึ่งแยกไป เมื่อก่อนฉันไม่เคยค้นหาคำตอบ ว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้เข้าใจ วันนี้เมื่อฉันมีเธอ เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทน ไว้ มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือใคร ก็ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เราคบกันเป็นแฟน 6 ปีนะ ผมก็เลย อยากจะทำสิ่ง วันที่ 5 สิงหา 2549 นะฮะผมก็ไม่เคยลืมวันนั้นที่เราตกลงเป็นแฟนกัน นะครับถึงวันนี้ก็ 6 ปี ก็เลยอยากจะทำอะไรที่พิเศษพิเศษให้กับ เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าก็ คือเธอ ก็ ขอบคุณสำหรับ6 ปีที่ผ่านมาที่ รู้จักกันแล้วก็เป็นแฟนแล้วก็อาจจะร่วมทุกข์ร่วมสุขมากมายนะก็ เขินนะ ก็เขินแต่ที่อยากทำเพราะว่ารู้ว่าอุ๊เป็นคนสำคัญของพี่แล้วอุ๊ก็คือสิ่งที่เป็นที่หนึ่งในใจอยู่เสมอ แล้วก็ ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่นึกถึงแล้วก็ระลึกถึงทุกวัน ระลึกถึงตลอดเวลานะครับแม้ว่าเราเคยคุยเรื่องแต่งงาน มา เยอะแล้วก็เราจะมีงานแต่งงานวันที่1แล้วเนี่ย แต่ก็เลยยังไม่เคยขอแต่งงานอย่างเป็นทางการ วันนี้ผมก็เลย ค่อนข้างออกอากาศ มากๆเลยนะฮะ ก็จะขออู้แต่งงาน วันนี้ ได้ไหมครับ ก็มีของบางอย่างโอ้โห นี่นะฮะมีดอกไม้ด้วยนะฮะมาจากแดนไกลนะฮะรองห้างครับ แล้วก็มี แหวนที่ทำให้ โดยที่ไม่ได้บอกแล้วก็อึดอัดมากเวลาไม่ได้บอก นะครับเพราะว่าอึดอัดตัวเองทุกทีเราจะคุยกันทุกเรื่องนะ ก็อยากให้สวมจนถึงวันที่เรามั่นแล้วก็แต่งงานในปีนี้ นะครับ สวมเลยไหมฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ